ฮึบ วันนี้เสนอเมนูแซนด์วิชพิซซ่าหน้าสายรุ้ง
พิซซ่าหน้าสายรุ้งเป็นเมนูพิซซ่าที่สีสันสดใสอร่อยไม่แพ้ใคร
อืม อร่อยมาก ฮึบ ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์ English Bread เนื้อเนียน นุ่ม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 แล้วก็เด้งค่ะ
เริ่มจากการย่างขนมปังให้กรอบทั้งสองด้าน จากนั้นทาซอสพิซซ่าลงบนขนมปังครึ่งหนึ่ง โรยหน้าซอสด้วยออริกาโน จากนั้นหั่นพริกหวานสามสี แครอท หอมใหญ่สีม่วงให้เป็นเส้น แล้วนำไปวางบนขนมปัง นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส นานประมาณ สามถึงห้า นาที ตกแต่งด้วยไส้กรอกหั่นแว่น และมะกอกดำให้สวยงาม มอสซาเรลล่าชีสสด เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูสีสันสดใสสวยงาม ทานก็ง่าย ถ่ายรูปก็สวย Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อืม อร่อยมาก